สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ มืดไปบ่จ้าพี่น้อง มืดบ่ มืดบ่เนาะจ้ะ ต้องหา ต้องหามุมสว่างก่อนเด้อจ้ะ พอดีเขามานั่งในนี่แล้วมันจะ เขาเอิ้นหยังกะคะ มัน มันจะชอบบ่มีแสงน่ะนะจ้ะ เพราะว่านี่มัน ห้องนี่มันบ่ค่อยมีแสงน่ะนะคะ เดี๋ยวหามุมสว่างก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน เดี๋ยวสิมีคนมาก่อกวนเฮานะคะ บ่ชอบให้ไผมาก่อกวนตอนนี้นะคะ อันนี้ก็ เออ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งนะคะ ที่อยู่บ้านที่ ที่ได้หยุดเนาะจ้ะ เพราะว่าหยังสาเหตุที่ได้หยุดก็คือ เพราะว่ามันมี อ่า โรคระบาดนะคะ โรคระบาดก็คือโรคโควิดเนาะเนาะค่ะ หลายๆคนซึ่งทางหลวงของทางอังกฤษเพิ่นก็สั่งให้หยุดเนาะจ้ะ แล้วก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องหยุดนะคะ บ่หยุดบ่ได้ผิดกฎหมายเด้พี่น้อง แม่นบ่คะ สำหรับที่หลายต่อหลายคนนะคะ ที่ว่าเป็น self employer หรืออัน sole trader นะคะ sole trader นี่คือหยังบางคนเขาก็สิบ่รู้จักระบบระเบียบของร้านค้าในต่างประเทศนะคะ Limited Company ก็คือบริษัทแม่นบ่คะ บริษัทที่มีลูกจ้างหลายกว่าสี่คน คำว่าบริษัทนี่ก็ต้องมีลูกจ้างแม่นบ่คะ ลูกจ้างหลายหลายๆคนจั่งซั้นนะ คือเป็น sole trader คือเจ้าของซี้นะ พวกกะ Limited นี่มันจะเป็นบริษัทใหญ่ที่ว่าเวลาเราไปจดนี่ งบเงินมันก็จะหลายกว่ากันแม่นบ่คะ งบเงินมันก็จะหลายกว่ากันจั่งซั้นนะ แต่ว่าคือจั่งถ้าเป็นคือจั่งโตจิมนี่เนาะค่ะ มันเป็นร้านค้า งบเงินเราก็อาจสิส่ำเขาก็ได้จั่งซั้นนะ แต่ว่าเวลาเราจดการแตกต่าง คือบ้านเราเราก็สิเอิ้นห้างหุ้นส่วนกับบริษัทแม่นบ่คะ มันก็สิมีห้างหุ้นส่วน บริษัท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าตามบ้านเราเขาเอิ้นร้านค้า เออค่ะ ของของของตัวจิมนี่จะเป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านค้าเล็กๆจั่งซั้นนะค่ะ ซึ่งเราสามารถเปิดแล้วก็ขยายได้ส่ำส่ำบริษัทก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็บ่อยากจ่ายนั่นจ่ายนี่หลายเนาะ เราก็เลยเฮ็ดเป็นร้านค้าน้อยน้อยจั่งซั้นนะจ้ะ คำว่าร้านค้าน้อยน้อยของต่างประเทศนี่บ่ได้หมายความว่า บ่ได้หมายความว่าเราเรามีร้านน้อยน้อยเดะจ้ะ บ่แม่นจ้ะ เราก็มีร้านใหญ่ได้คือกัน มีคนงานได้เป็นสิบเป็นซาวสามสิบคือคนได้คือกันจั่งซั้นนะจ้ะ เราบ่จำเป็นต้องไปจัดไปจดทะเบียนเป็นบริษัทคือกันก็ได้คือกันนั่นนะจ้ะ กะมื้อนี้ก็เจอพิษของโรคโควิดแล้วเนาะจ้ะ แบบโอ้ โรคโควิดก็คือโรค อ่า อิหยังก็โรค อ่า ฟลู โรคไข้หวัดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าไข้หวัดตัวนี้มันจะค่อนข้างที่ว่า มันจะกลายพันธุ์นิดหนึ่งน่ะค่ะ กลายพันธุ์ กลายพันธุ์แบบมันเข้ามาสู่ร่างกายมนุษย์น่ะเนาะค่ะ มันเข้ามาสู่ร่างกายมนุษย์จาก จากสัตว์สู่มนุษย์จั่งซี้นะ ปกติสัตว์มันก็สิอยู่นำสัตว์แม่นบ่คะ คือจั่งใบไม้มันก็สิอยู่นำใบไม้จั่งซี้แม่นบ่ มนุษย์มันก็สิอยู่นำมนุษย์จั่งซี้นะจ้ะ มันสิบ่สามารถเข้ามาอยู่นำกันได้เนาะ แต่ว่าสัตว์ อ่า เชื้อโรคตัวนี้มันกลาย คำว่ากลายพันธุ์คือมันสามารถเข้ามาในร่างกายมนุษย์แล้วมันเจริญเติบโตได้จั่งซี้นะจ้ะ นี่เขาถึงว่าโรคมันกลายพันธุ์แม่นบ่คะ ซึ่งหลายหลายคนก็บ่เข้าใจว่า เอ้า กลายพันธุ์คือหยัง มันแปลงร่างคือหยังจั่งซี้นะ ซึ่งมันบาง บางอย่างน่ะแม่นบ่ ในของมนุษย์เนี่ย ส่วนมากของที่ว่ามันเข้ามาในร่างกายมนุษย์ได้น่ะ ตอนมันก็จะมีแค่พยาธิแม่นบ่คะ พยาธิไปอยู่นำสัตว์ก็ได้ มาอยู่นำมนุษย์ก็ได้จั่งซี้นะ ซึ่งมันสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ เพราะว่ามัน เราอาจจะมีเลือดแม่นบ่คะ ร่างกายมนุษย์ก็มีเลือด ร่างกายสัตว์ก็มีเลือดจั่งซี้นะค่ะ มันอาจจะชอนไชอยู่จุดจุดนั้นก็ได้จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าการติดต่อของมันมันก็จะเข้าได้หลายทางแม่นบ่คะ คือจั่งพวกพยาธิใบไม้ในตับจั่งซี้นะค่ะ มันก็จะมาจากของดิบดิบแม่นบ่คะ ที่เราไปสมมุติว่ามันพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยมันก็อาจจะเกิดมาจากครั้งแรกสมัยแต่กี้บ้านเรามันยังบ่มีส้วมเนาะจ้ะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็ ก็ช่างหัวมันเถาะนะคะ โรคภัยก็อย่าสิไปคิดหยังหลายเนาะ บ่ต้องไปคิดหยังหลายก็สำหรับตัวจิมแล้ว อ่า จิมมีกิจการเล็กๆอยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือร้านเย็บเสื้อผ้า ร้านซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ อยู่นี่เขาจะบ่นิยมตัดกันนะคะ เพราะว่าการตัดเสื้อผ้านี่เป็นอิหยังที่ยุ่งยากนะคะ ส่วนมากเขาจะสำเร็จมามากกว่า ก็บ่รู้ว่าพวกที่ร้านค้าที่เขาสั่งตัดน่ะ มันสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าตัวจิมเองก็บ่แม่นคนที่ว่าสิสิเก่งภาษาทุกอย่างสามารถไปตัดได้ทุกอย่างแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ เพราะว่าจิมก็บ่ได้ว่าเก่งภาษาอังกฤษระดับนั้นจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็เขาก็เวลาที่เจอปัญหาเนาะ อังกฤษเขาก็มีหน่วยงานเล็กเล็ก บ่แม่นหน่วยงานหรอกของประเทศเขาน่ะ ซัป ซัปพอร์ตเรา ช่วยเหลือเรา ซึ่งตัวจิมเองก็ยังบ่ได้การช่วยเหลือตรงจุดจุดนั้นนะ แต่ว่าก็น่าคาดว่าสิได้ บ่ได้คาดว่าก็เท่าที่เพิ่นประกาศออกมาก็ทุกคนได้รับความช่วยเหลือจั่งซี้นะคะ เงินที่ว่าเราจ่ายภาษอกภาษีไปจั่งซี้นะ มันก็จะได้รับการช่วยเหลือกลับมาบ้างจั่งซี้นะ บ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็มีการช่วยเหลือกลับมาอยู่จั่งซี้นะจ้า ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าไปร้านเนาะ แต่มื้ออื่นก็สิเข้าไปอยู่ แต่ว่าก็ปิดป้ายว่าบ่เปิดร้านจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่ามันก็ เราก็ต้องเคารพกฎหมายเขาเนาะ เพราะว่าเขาต้องการรักษาเชื้อโรคแบบรักษาบ่ให้โรคมันขยายเผ่าพันธุ์ออกไปอีกน่ะนะจ้ะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็อยากทักทายทุกทุกคนนะคะ มา มาพักหลังหลังนี่จิมก็เริ่มมีเวลานะคะ เริ่มที่กลับมาเฮ็ดคลิปอีกแล้วจั่งซี้นะ การเฮ็ดคลิปของจิม การเฮ็ดวิธีการเย็บเสื้อผ้าก็อาจสิบ่ดีปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าจิมบ่มีขาตั้งกล้องค่ะ บ่มีขาตั้งกล้องแล้วก็ใช้มือถือโทรศัพท์เอานะคะ ใช้มือจับโทรศัพท์เอาก็อาจสิสั่นสั่นเซกเซกแหน่ก็ช่างหัวมันเถาะเนาะจ้ะ ก็พยายามที่สิปรับทุกอย่างให้มันดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเด้อจ้ะก็ดูแลตัวเองดีๆเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามื้ออื่นถ้าจิมได้เข้าไปร้านก็จะ ถ้าหาขาตั้งกล้องได้อิหยังที่ว่ามันพอจับพลัดจับผลูได้ก็สิเอามาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ก็รักๆทุกคนเด้อจ้ารักๆทุกคนดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า